สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาริกจาก RDD Car Center นะ ในเครือบริษัท อาคเนย์ Capital เพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้นะ ผมมีนะครับรถดีๆ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าอีกแล้วนะครับ ตามผมมานะครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไร ยี่ห้อไหน ตามผมมาครับ มาครับมาครับวันนี้นะผมพามารีวิวนะครับนะรถใช้งานนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่นะ เอารถตอนเดียวไปขนของได้เนี่ยจุจุเยอะๆเลย ตัวนี้นะครับมีเข้ามาแล้วนะ ตัวนี้รถหลุดจองมาจากลูกค้านะครับนะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็หลุดจองมานะครับนะตัวนี้นะครับเป็นตัว Toyota Hilux รีโว่ นะเป็นตัว standard นะครับนะเป็นตัว Standard Cab นะเป็นหัวเดี่ยวนะครับด้านหลังมาพร้อมตู้เย็นแบบนี้นะ ตู้เย็นนะครับนะด้านหลังตู้เย็นใช้งานได้นะ ตู้เย็นใช้งานได้นะกับรถคันนี้นะครับเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบเจ็ด นะรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตู้สีขาวแบบนี้เลยนะครับกับสนนราคานะ อยู่แค่เพียง สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นลูกค้า สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะ ใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง สาม ผมมาลิกและทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับนะเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าซื้อสดไม่เก็บ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่มเติมแล้วนะครับนะเครดิตดีนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดค่าโอนให้แล้วด้วยใครสนใจอยู่ รีบติดต่อมานะครับนะตัวนี้นะครับนะสามสองเก้าสองนี่นะครับ ตัวนี้เลยนะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะรถเกรด A รถสวยเดิมเลยนะครับรถเกรด A สวยเดิมเลยนะ เดี๋ยวผมพามารีวิวคันนี้กัน โอเคนะครับเนี่ยพาเดินดูรอบคันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตู้เย็นแบบนี้นะ เป็นตู้เย็นลูกค้าจะเอาไปใส่เป็นตู้เย็นก็ได้นะครับนะหรือว่าจะไปถอดตัวแอร์ออกขนของเป็นตู้ทึบแบบเดียวก็ได้เนี่ยลูกค้านะครับกันชนท้ายมีมาให้ครบเลยนะครับ ราคาไม่ถึง สามแสน เนี่ยเอาไปใช้งานได้เลยลูกค้านะครับรถเอาไปใช้งานได้เลยรถสวยเดิมเลยนะครับเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ แอร์ด้านหลังเนี่ยโอ้โหเย็นสบายนะครับ ติดลบได้ด้วยนะครับทำเป็นตู้แอร์ได้ ตรงนี้นะ โอเค นี่นะครับคันนี้นะคันนี้นะครับนะโอเค เดี๋ยวผมพามารีวิวคันนี้กันนะรีวิวอย่างละเอียดละเอียดกันแล้วเดี๋ยวไปดูตัวไฮไลท์ด้านหลังเป็นที่เป็นตู้เย็นกันบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงดูก่อนแล้วกัน เปิดฝากระโปรงดูก่อนนะครับนะเปิดฝากระโปรงดูนะนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะเปิดฝากระโปรงมาดูนี่นะครับรถสวยเดิมเลยนะครับ รถสวยเดิมน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะ เห็นไหมน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะเนี่ยฝาเดิมโตโยต้าอยู่ครบเลยสวยงามนะครับ ชิ้นแก้มด้านข้างเนี่ยนะครับก็สวยๆงามๆเลยตรงนี้นะ สวยๆงามๆเลยนะครับชิ้นแก้มตรงนี้นะ นะครับ นะรถสวยเดิมเลยลูกค้าเนี่ย นะครับคานด้านหน้าเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับรถสวยนะรถสวยนะครับ ตรงนี้นะสลักตัว R ตัว L อยู่ครบนะครับน็อตไม่มีขยับ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับนี่นะตรงนี้ ไม่แกะเห็นไหมไม่มีร่องรอยการแกะตรงนี้ก็มาร์กเดิมโรงงานอยู่ตรงเลยนะครับ รถเดิมอ่ะ คานตรงนี้ด้านล่างเป็นยังไงคานไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ นะคานนะครับตาม ปกติเลยนะครับตรงนี้ด้านหน้า คานสวยเดิมนะครับรถสีเดิมเลยนะครับ นะ ตรงนี้แผ่นเพจนะครับแล้วก็ตัวมอกอยู่ครบสวยงามเลยนะครับนะแผ่นเพจมอกอยู่ครบสวยงามเลยตรงนี้ก็บุฉนอนอ่าฉนวนกันความร้อนมีฉีกมีขาดนิดนึงตรงนี้นะครับแต่ไม่ได้ส่งผลกับการใช้งานนะลูกค้ารถสวยเดิมนะครับใช้งานได้ปกตินะเข้าศูนย์เช็คประวัตินะครับเข้าศูนย์เช็คประวัติได้เลยนะครับนะรถนะครับ เข้าศูนย์ทุกคันนะตามรอบระยะเวลานะครับนะขอดูประวัติได้ขอดูประวัติศูนย์ได้ทุกคันเลยนะครับนะอย่างคันนี้สวยเดิมเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวดึงนะครับเครื่องให้ดูนะครับนะเครื่องแบบนี้นะครับนะแห้งๆแบบนี้เลยไม่มีน้ำมันเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะครับนะลูกค้านะครับเอาออกไปก็นะถ้าอยากดูแลรักษารถหน่อยก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสักหน่อยนะครับนะก็ใช้งานได้นะครับปกติอยู่แล้ว นี่นะครับเครื่องสวยงามเดิมๆเลยนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวไปดู นะครับฟังก์ชันนะครับภายในกันนะครับ นะเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบแปด นะครับนะก็จะหน้าแบบนี้นะครับสวยงามคงทนนะ ปี สองพันสิบแปด นะครับราคาไม่ข้าม สามแสน นะครับ ยังมาดูนะยางเนี่ยมันก็เข้านะครับเปลี่ยนรอบตามรอบระยะเวลาอยู่แล้วนะครับนะตามรอบระยะเวลาตามการใช้งานอยู่แล้วนะครับนะอย่างคันนี้เป็นยางปี สองพัน เท่าไหร่นะเดี๋ยวขอดูหน่อยยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนี่ นะ ลูกค้าจะเห็นว่าเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เนี่ยนะมันจะมีเศษดินหน่อยตรงนี้มันเขียนยี่สิบสี่นะลูกค้าเนี่ยอ่าให้ดูดอกยางก็ได้เนี่ยดอกยางยังลึกๆอยู่นะครับเนี่ยตัวสะพานยางยังลึกๆอยู่นะตรงนี้นะครับ นะยังลึกๆใช้งานได้อยู่เลยนะลูกค้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นี่นะสีขาวแบบนี้นะครับก่อนส่งมอบเก็บล้างทำความสะอาดสปาเต็มระบบให้นะครับภายในภายนอกนะตัวเครื่องด้านหลังให้ทั้งหมดเลยอยู่แล้วนะครับ โอเคมาดูฟังก์ชันภายในก่อนหน่อยนะฟังก์ชันภายในหน่อยนะ ตอนนี้ก็เนี่ยชิ้นแก้มไม่ได้ขยับนะครับ ประตู ประตูเดิมๆประตูเดิมๆนะเนี่ยรอยซีลจิกเข้าแบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็ กระจกบานเลื่อนนะครับเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับนะเป็นบานเลื่อนไฟฟ้าแล้วนะกระจกนะครับเป็นบานเลื่อนไฟฟ้านะครับออโต้หนึ่งบานฝั่งคนขับนะแล้วก็กระจกนะครับเป็นพับมือแล้วแต่เป็นปรับไฟฟ้านะครับนะด้านในนะครับก็พวงมาลัยนะครับเป็นตัวหนังแบบนี้นะไม่มีนะครับ รอยลอกรอยถลอกนะครับไม่มีรอยลอกรอยถลอกนะ สวยงามเดิมๆเลยนะครับลูกค้านะอย่างคันนี้นะครับนะรถเกรด A มาพร้อมกับเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะกับรถ เก้า ปีนะครับรถประมาณ แปดถึงเก้า ปีนะครับลูกค้ารถประมาณ แปดถึงเก้า ปีแต่ว่าใช้งานเพียงแค่แสนโลเท่านั้นเองนะครับรถสวยงามเดิมเลยลูกค้านะครับเนี่ยนะครับเกียร์ธรรมดานะเดินหน้า ห้า สปีดนะเป็นเกียร์ธรรมดาเดินหน้าห้า สปีดนะครับแล้วก็เนี่ยตัวตู้เย็นนะครับเนี่ยปรับองศาเนี่ยมันจะปรับตามแอร์ด้านหลังนะครับนะลูกค้าปรับได้นะครับปรับตรงนี้ได้นะลูกค้าเอามาเล่นดูมาเล่นดูนะตรงนี้นะครับได้นะใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะแล้วก็วิทยุนะครับเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะครับเนี่ยนะบลูทูธได้นะครับ ทั้งหมดเลยนะแอร์เย็นสบายไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับเลยนะครับนะแอร์เย็นสบายไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับนะเป็นระบบปรับมือแบบนี้เบรกมือตรงนี้นะครับแล้วก็เบาะหนังสวยงามเลยนะครับ อ่ะให้ดูหน่อยเบาะหนังสวยงามไหม นี่ครับเบาะหนังนะ สวยงามเลยนะครับเบาะนะครับเป็นหนังสวยงามเลยนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะมีย่นนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ได้ฉีกไม่ได้ขาดแล้วก็ไม่ได้ส่งผลกับการใช้งานนะครับตัวอะไหล่แม่แรงต่างๆนะครับอยู่ครบเลยนะครับ ด้านใต้ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีนะครับแกนสนิมนะแกนพวงมาลัยไม่มีสนิมนะครับไม่มีร่องรอยสนิมนะครับรถสวยงามเดิมๆเลยนะครับ นะรถสวยงามเดิมๆเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างให้ดูช่วงล่างสักหน่อยให้ดูช่วงล่างคัสซีสักหน่อย นี่นะเนี่ย ช่วงล่างนะครับไม่ได้มีสนิมนะครับเป็นเศษดินเศษฝุ่นนะครับเดี๋ยวนะครับฉีดล้างทำความสะอาดก่อนส่งมอบนะมันก็ได้นะครับสวยๆเลยเดี๋ยวเคลือบน้ำยาให้ด้วยแล้วกันคันนี้นะเดี๋ยวเคลือบน้ำยาให้ด้วยแล้วกันนะครับ เห็นตัวนี้นะเห็นนะคัสซีนะครับไม่มีร่องรอยสนิมนะไม่มีร่องรอยสนิมนะครับสวยงามเดิมๆเลยสวยงามเดิมๆเลยนะครับ นะรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเกรด A เลยนะครับโอเคนะมาดูด้านหลังกันมาดูด้านหลังกันเนี่ยนะครับนะกันชนด้านหลังนะครับตัวบันไดเหยียบด้านหลังก็มีนะครับแล้วก็เป็นตู้แบบนี้นะ มีนะครับอ่ารอย บุบนิดเดียวนิดเดียวตรงนี้นะครับแต่ไม่ได้ส่งผลกับการใช้งานนะประตูปิดแน่นได้ปกติเลยนะครับเนี่ยปิดแน่นได้ปกติเลยนะตัวลงตัวล็อกอะไรแบบนี้นะครับนะอยู่ครบเลย อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยครับด้านหลังแอร์เย็นสบายเลยลูกค้านะครับนะอย่างที่อ่าตัว ไฟมันแจ้งข้างหน้าเมื่อกี้ว่าองศามันยี่สิบกว่าองศาเนี่ยตรงนี้ก็ปรับเป็นยี่สิบกว่าองศานะครับหรือติดลบได้ลูกค้านะติดลบได้นะตรงเนี้ยนะครับนะแอร์เย็นสบายเลยไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับด้วยนะครับด้านหลังเนี่ย นะครับตู้นะครับก็นะบุ อ่าลูกค้านะครับเป็นมันมีโก่งนิดนึงตรงนี้มีโก่งนิดนึง ตู้มันโก่งนิดนึงลูกค้า เน้นนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ส่งผลกับการใช้งานลูกค้าจะเอาไปบุนะครับตู้ด้านล่างใหม่ก็ได้หรือว่าไปใช้งานแบบนี้เลยก็ได้นะลูกค้าไปใช้งานแบบนี้ได้เลยก็ได้นะครับตรงนี้นะ นะครับส่วนส่วนด้านท้ายก็ตรงนี้นะครับนะ ก็ร่องรอยตามการใช้งานนะครับนะ ร่องรอยตามการใช้งานนะครับแต่รถไม่ได้จมน้ำไม่ได้ชนหนักไม่พลิกคว่ำนะครับ เนี่ยให้ดูนะครับตู้ด้านในนะ สูงประมาณสองเมตรอ่าเกือบเกือบสองเมตรนะเมตรนะครับเมตรเก้าสิบนะครับเมตรเก้าสิบนะ ตู้ข้างในสูงนะครับประมาณเมตรเก้าสิบนะครับแล้วก็แอร์เย็นสบายเลยนะครับปรับได้เนี่ยนะครับ ตัวนี้ตู้เย็นแอร์ใช้ได้นะครับนะไฟด้านหลังก็มี เปิดได้ไหมเปิดได้ไหมเดี๋ยวลูกค้าต้องมาลองดูนะครับ นะมันเปิดได้ไหมต้องต้องมาลองเช็คใช้งานดูนะส่วนตัวอ่าตู้เสริมด้านหลังอะไรแบบนี้นะครับนะไม่ได้มีเก็บเคลมให้นะลูกค้าก็คือเราขายตามสภาพให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะลูกค้าเอาไปเก็บงานเพิ่มนะครับหรือเอาไปดูนะครับ อ่า เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไรเพิ่มนิดหน่อยนะครับลูกค้าก็ไปใช้งานได้เลยนะครับแต่รถเดิมนะครับรถนะครับมันสวยงามเดิมอยู่แล้วรถสวยงามเดิมอยู่แล้วนะครับ โอเค นะเนี่ยประตูปิดง่ายๆเลยปิดง่ายๆเลยนะครับ นะครับนะปิดง่ายๆเลยลูกค้านะครับ แล้วก็ ส่วนด้านท้ายไฟนะครับติดทุกดวงเลยนะครับ เนี่ยร่องรอยเคลมนิดหน่อยตรงนี้เดี๋ยวเคลมให้นะครับด้านหลัง นะครับตรงไหนมีใบเคลมเดี๋ยวเคลมให้นะครับตรงไหนมีใบเคลมเดี๋ยวเคลมให้นะ นี่นะครับสวยงามเลยอ่าดูคัสซีฝั่งนี้เป็นยังไงบ้าง ก็จะมีร่องรอยดินฝุ่นนะครับนะแต่ว่าไม่ได้จมน้ำนะครับไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่มีสนิมนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวพ่นนะครับนะอ่า พ่นทำความสะอาดนะครับแล้วก็เคลือบสปาให้นะก่อนส่งมอบอยู่แล้วรถสวยๆเดิมๆเลยนะครับนะประตูเดิมๆนะครับ ส่วนด้านหลังก็ไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำนะตู้เดิมๆเลยนะครับโอเคนะครับมาดูสำเนาเล่มกันนะครับ สำเนาเล่มกันนะ คันนี้นะครับสำเนาเล่มนะเป็นรถยนต์ปีสองพันสิบแปดนะครับตามที่ผมแจ้งเลยนะ นี่นะครับนะรถยนต์ปีสองพันสิบแปดนะครับตามที่ผมแจ้ง สักครู่นะครับ นี่นะครับรถปีสองพันสิบแปดนะ ปี สองพันสิบแปด นะครับ จดทะเบียน สองห้าหกหนึ่ง นะครับ จด สองห้าหกหนึ่ง นะ เป็นรถยนต์ รีโว่โตโยต้านะครับนะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ จดทะเบียนนะครับ รถยนต์บรรทุกมาแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ด้านหลังเป็นตู้บรรทุกนะครับนะ ประเภทตู้บรรทุกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เจ้าของลำดับเดียวก็อาคเนแคปิตอลนะ ลูกค้ารับรถไปก็เป็นเจ้าของรถลำดับที่สองทันทีเลยนะครับ เนี่ยตัวองศานะครับ มันจะลดเรื่อยๆนะครับ มันจะลดเรื่อยๆเลยนะ ตัวองศามันจะลดเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้นะเปิดตรงนี้เลยนะครับ นะครับ โอเคนะ ผมสรุปให้อีกหนึ่งทีกับคันนี้นะครับ นี่นะต่อภาษีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สิงหาปีหน้าอ่ะปีนี้ลูกค้าไปต่ออีกทีเดือนสิงหาเลยนะครับนะกับเซ็ตกับคันนี้นะมีแค่คันเดียวเท่านั้น คันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ กับตัวนี้นะเป็นตัว Toyota Hilux Revo นะ เป็นตัว Standard Cab นะครับ ด้านหลังมาพร้อมตู้เย็นตู้บรรทุกนะครับนะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ รุ่นย่อยเป็นตัว J นะ ปี สองพันสิบแปด นะครับนะ กับสนนราคานะครับนะ สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะ ได้รถตู้เย็นนะครับ ด้านหลังยังใช้งานได้อยู่นะครับ เอาไปใช้งานกันเลยนะ ใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง สาม นะครับ ผมมาลิและทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับนะ เน้นย้ำเหมือนเดิมว่าซื้อสดไม่เก็บ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมแล้วนะครับนะ เครดิตดีนะ จัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดค่าโอนให้เราด้วยนะ ใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนะครับ รถดีๆ ราคาดีๆ แบบวันนี้อีกนะครับสำหรับใครนะที่กำลังหารถอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะ ติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง สาม นะครับ ผมมาลิทีมงาน ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ